ครับการตั้งเครื่องเลื่อยนะครับ ถ้าเราจะรีดนะครับ เราก็ใช้ไม้นะครับ กั้นนะครับ เราวัดขนาดออกว่าเราจะเอาความกว้างเท่าไหร่นะครับ เราก็ใช้ปากกาจับไม้นะครับ วัดให้ขนาดใบเลื่อย ให้มันตรงร่องกลางให้มันได้เสมอกันนะครับ หลังจากนั้นก็ปรับแล้วก็ใช้ไม้นะนี่เราจะรีดเป็นขาตู้นะครับ10 เซนนะครับนี่ครับ10 15 15 เซน10 เซนหน่อย10 เซนนะครับ เราก็จะรีดนะครับ เพื่อให้มันเสมอนะครับ เพื่อข้างสองข้างนี้จะให้มันเสมอนะครับ เพราะว่าเรายิงแล้ว มันก็จะประมาณนี้มันจะไม่เสมอนะครับ เราต้องรีดก่อนนะครับ ไม้ก่อนที่เราจะยิงโครงเราก็ต้องตอนไม้ก่อนนะครับเนี่ยครับ ตอนไม้โครงก่อนนะครับ เพื่อว่าเวลาเราขยับมันจะได้ขยับ ซ้ายขยับขวาได้นะครับเราต้องตอนไม้ก่อนนะครับ ถ้าเราใส่ไม้เลยเนี่ยมันจะไม่ตรงนะครับ ถ้าเอาไม้แข็งๆที่มันไม่ตอนมายิงเลยมันจะไม่ตรงนะครับ มันจะทำให้ไอ้ไม้ที่ว่าเรายิงเป็นแผงนี้มันคดนะครับ เราก็ต้องตอนนะครับ ตอนแล้วค่อยมายิงนะครับ นี่ครับช่าง ตุ๊กกำลัง จะรีดนะครับ นี่ครับ ตั้งเครื่องเลื่อยแล้วก็รีดนะครับ ปรับ ออกเอาออกข้างละนิดนะครับ ปรับข้างละนิดนะครับ ปรับให้มันกินข้างละนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับให้มันเสมอนะครับ ปรับให้มันกินข้างละนิดข้างละหน่อยนะครับ อย่าปรับให้มันกินเยอะนะครับ นี่ครับ โอเค ครับหลังจากที่เรารีดอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ เราก็ต้องปรับให้มันอีกนิดนึงนะปรับเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ เนี่ยครับ ให้มันกินอีกนิดนึงนะครับ ก็คือตั้งรีดฝั่งหนึ่งแล้วเราก็มาตั้งปรับอีก ฝั่งหนึ่งนะครับ รีดอีกฝั่งหนึ่งอีกนะครับ แต่เราก็ตั้งให้มันกินอีกนิดนึงนะครับเนี่ยครับเพื่อให้มันเสมอนะครับ หลังจากนั้นก็มารีดอีกทีหนึ่งก็จบนะครับ นี่ครับเราก็รีดนะครับ นี่ครับหลังจากที่เรารีดแล้วมันก็จะเสมอแบบนี้นะครับ ไม้ก็จะเสมอนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ กินข้างละนิดละหน่อยนะครับให้มันได้เสมออย่างนี้นะครับ มันก็จะได้ตรงนะครับ เวลานั้นเราก็นำไปประกอบได้เลยนะครับนี่ครับ ชั้นพวกนี้ก็เช่นกันนะครับ พวกขาตู้พวกอะไรพวกนี้นะครับ เราก็รีดแบบเดียวกันนะครับ ตั้งให้กินฝั่งละนิดนะครับ วัดตัวเลขมา ให้ได้เท่าไหร่นะครับ เราก็ปรับให้มันได้เท่ากันนะครับ นี่ครับ นี่คือปรับเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เก็บนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ครับ เก็บตามไม้ตามอะไรที่ว่ามันเป็นขุยเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ ลูบออกนะครับ ก่อนที่จะประกอบนะครับ นี่ครับ กับการประกอบเคาน์เตอร์ นี่นะครับ ความสูงของ เคาน์เตอร์นะครับ ช่วงขาจะอยู่ที่77เซนนะครับ นี่ครับความกว้าง ด้าน ซ้ายขวานะครับด้านข้างซ้ายขวาจะอยู่ที่37เซนครึ่งนะครับ นี่ครับ ความสูง77นะครับ นี่ความสูง77นะครับ ความกว้างตรงกลางนะครับ จะอยู่ที่57เซนครึ่งนะครับ57เซนครึ่งนะครับความกว้างตรงกลางนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็คือเป็น ที่ว่า เป็น top เคาน์เตอร์นะครับ นี่เดี๋ยวมาประกอบครับนี่เป็น top เคาน์เตอร์นะครับนี่ก็ตัดแล้วรีดแล้วนะครับตรงนี้เป็นขาตั้งนะครับตัดแล้วรีดแล้วตรงนี้ขาตั้ง ตรงนี้ที่ว่าความกว้างอยู่ที่37เซนครึ่งนี่จะเป็นช่วงนี้นะครับ ซ้ายขวานะครับ นี่ครับเป็นมุมโค้งแบบนี้นะครับเป็นตู้โค้งแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะอยู่ที่ตรงกลางนี้นะครับ เนี่ยแผ่นนี้นะครับ แผ่นใหญ่นะครับ แผ่นใหญ่นี่ก็ความกว้างก็อย่างที่บอกไว้ที่57เซนครึ่งนะครับ นี่ครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะ57เซนครึ่งนะครับนี่ครับนี่เป็น top นะครับ นี่ผมคือเป็นด้านล่างนะครับ top เคาน์เตอร์ เดี๋ยวผมจะกลับข้างให้ดูนะครับ นี่นะครับกลับข้างมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีลามิเนตแปะอีกทีนึงนะครับนี่คือทำ มาก่อนเดี๋ยวติดลามิเนตทีหลังนะครับ นี่ก็ตีเส้นยิงโครงนะครับก็คือตีเส้นว่าโครงเราวางตรงไหนนะครับเราจะได้รู้นะครับพวกนี้นะครับขีดไว้นะครับแล้วก็ยิงตามนะครับยิงแม็กตามนะครับ เพื่อที่จะรู้ว่าโครงเราวางตำแหน่งไหนบ้างนะครับนี่ครับ นี่ครับ พวกนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ยิงตามนะครับยิงแม็กตามที่ว่าตีเส้นไว้นะครับเพื่อกันหลงกันลืมนะครับตรงนี้เราก็ติ๊กหัวไว้ด้วยนะครับว่า โครงเราอยู่ตรงจุดไหนนะครับ หลังจากนั้นก็ ไม้ทาบ ขีดเส้นขีดเส้นนะครับ เราวางไปตรงไหนบ้างนะครับกับขั้นตอนการยิงโครงวางโครงนะครับเดี๋ยวเรามาแปะลามิเนตทีหลังแล้วก็มาประกอบนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นชั้นนะครับ ชั้นนี้ก็จะ มนกันนะครับ มนซ้ายขวาออกครับเดี๋ยวแบบไหนเดี๋ยวมาดู แบบทีหลังนะครับเดี๋ยวมาดูแบบแล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็นชั้นนะครับ มนด้านข้างนะครับ นี่ครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวยังไม่มนนะครับ เดี๋ยวมาประกอบให้ดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ พอขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็จะรู้ว่า ออกมาแบบไหนนะครับ ว่าเคาน์เตอร์นี้จะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ